เออนี่แหละสับหน่อไม้บ่แม่
แม่นไอ้สับหน่อไม้ด้วยแบบนี้น่ะ <coughs> งะหน่อกันเอาไว้นี่ กันเราได้เอาหน่อมาซับ
หลายหน่ออยู่บ่มื้อนี้
หลายอยู่ กันเห็นหลายหน่ออยู่ เป็นเคไหมหน่อไม้ฝนน้ำตก นะเอาขึ้นนี้ละนี่ เต่งไปผัดพริกเผาคือเก่า
แต่หน่อมีค้อยอ้นมีค้อยงามเนาะ
แม่น นี่คืออันตอนหัวปีเด้ ย่างตอนหัวปีนั่นน่ะมันละหน่อใหญ่ มันจะมาจับทางนี้ ทางนี้ แต่ว่าไปเอาหน่อนั้นซะก่อนเนาะ
เอาเลย
สองหน่อ
เอาหนูมันอยากกินหน่อไม้หวานดิ
โอ้ย กินแล้วหนูพุก หนูใหญ่ มันมากินหน่อไม้
มาแต่สิเหลือห่างมันอยู่สิเหลือหนู
มันอยู่สุดตะหู บ้านนี้ก็ขนาด คือตอนหัวปีได้ หน่อมันใหญ่ สี่หน่อ กันเอาหมดห้าหน่อพุ่น ทางพุ่นพร้อม จับไปให้เพื่อกินได้นี่นะ โอ้ย เอาอ่อนโพดนะ <laughs> โยนเอาไป อันนี้ก็ นี่นะ สองสามหน่อนี่ กันสับอ่อนๆ เด้ เอาเลิกเด้
มีต้องเอาเลิกเหรอแม่
มี กันสับอ่อนคือบางหันละ นี่แห้งอ่อน แล้วกันก็เราไปเอาฝั่งนั้นแบบนี้ นั่งไปอยู่คันสับก็คือสับให้หมด สับหมดแล้วได้
อ่ะ
กันเป็น
พอแล้วดิ
นะ สับก็สับเบิดเลย มีได้จง อ่ะ มัน
โอ้ ได้หลายห้านี้นะแม่
เออ ก็ได้หลายอยู่
<laughs> โอเค
ได้หลายอยู่